พี่น้องครับ เมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้า คุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณ และช่วงเวลาที่คุณเข้าใกล้การทะลุทะลวงมากที่สุด คือช่วงเวลาที่ศัตรูนั้น จะต่อต้านรุนแรงคุณที่สุด ความกดดันของคุณจะถูก ทำให้สูงที่สุด ความท้าทายเพิ่มพูนมากที่สุด และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ และไม่ใช่เป็นเรื่องของการโชคร้ายเหมือนที่โลกเขาพูดกันด้วย แต่มันคือสัญญาณครับ สัญญาณว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าไปในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สัญญาณว่าคุณกำลังจะเดินเข้าสู่ชัยชนะที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับคุณ และศัตรูมันรู้ครับ มันเห็นความก้าวหน้าที่คุณกำลังเดินไป มันเห็นความแข็งแกร่งที่คุณสร้างขึ้น มันเห็นความอดทนที่เติบโตอยู่ในตัวของคุณ และในตอนนี้ความพยายามสุดท้ายของศัตรูคือมันจะ เอาทุกอย่างระดม ขว้างใส่คุณครับ เช่นความสงสัย ความกลัว สิ่งรบกวนใจ การถูกหักหลัง คำกระซิบนินทา คำโกหก บอกว่าคุณไม่ดีพอ คุณจะล้มเหลว บอกว่าการต่อสู้นั้นน่ะไม่มีวันจบ แต่ฟังให้ดีนะครับ พี่น้อง แรงของสงคราม ความหนักของการกดดันที่เพิ่มขึ้น คือหลักฐานของชัยชนะที่กำลังรอคุณอยู่ อันใกล้นี้ครับ คุณเห็นไหมครับว่าศัตรูจะไม่โจมตีสิ่งที่อ่อนแอหรือมันจะไม่โจมตีสิ่งที่ไม่มีผลกระทบต่อ การทำงานของมัน แต่มันจะโจมตีสิ่งที่ มีผลกระทบต่อ อาณาจักรของพระเจ้า มันจะไม่ขัดขวางคนที่ไม่ได้รับใช้ แต่มันจะสู้กับคนที่กำลังที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้า มันไม่พยายามหยุดคนที่ยอมแพ้แล้ว แต่มันกลับเล็งเป้าไปที่คนที่ตั้งใจและมีความปรารถนาที่จะสู้เพื่อพระเจ้า ดังนั้นถ้าคุณพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ท่ามกลางพายุ ถ้าคุณรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ อย่าท้อใจครับ คุณไม่ได้แพ้ครับ คุณกำลังชนะอยู่ต่างหาก ทุกผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนที่สร้างประวัติศาสตร์ ล้วนเคยเจอช่วงเวลา แบบนี้มากันทั้งนั้นครับ ช่วงเวลาที่พวกเขามีเหตุผลทุกข้อที่จะยอมแพ้ แต่พวกเขากลับเลือกที่จะเดินต่อไป ช่วงเวลาที่ความเจ็บปวดของการอดทนเหมือนจะเกินทนสุดจะทน แต่พวกเขากลับฝ่าฟันมันไปได้ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำแบบคนที่ประสบความสำเร็จครับ นี่คือจุดที่คุณ จะต้องลุกขึ้น จัดยืนและประกาศว่าฉันจะไม่ยอมแพ้เพราะฉันใกล้ถึงพระสัญญาของพระเจ้าฉัน มาไกลเกินไปกว่าที่ฉันจะหันหลังกลับแล้ว ศัตรูจะไม่ต่อสู้อย่างหนักขนาดนี้ถ้ามันไม่เห็นว่ามีอะไรที่ยิ่งใหญ่กำลังมา หาคุณ มันรู้ว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความตั้งใจเต็มเปี่ยมในชีวิต มันรู้ว่าประตูที่คุณเคาะ กำลังจะเปิดออก มันรู้ว่าความเชื่อความมีวินัยฝ่ายวิญญาณและความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของคุณกำลังจะสำเร็จผล นั่นแหละ ทำไมมันถึงดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่จะหยุดคุณให้ได้ แต่ฟังนะครับ ความดิ้นรนของมันคือการกระทำสุดท้ายของศัตรูหรือของฝ่ายที่แพ้แล้วแน่นอน ยืนให้มั่นครับหยัดยืนครับเดินต่อไปครับเชื่อต่อไปครับสิ่งที่กำลังจะพยายามหยุดคุณนั้นจริงๆแล้วคือเครื่องยืนยันว่าคุณกำลังจะชนะต่างหาก ตารางกำลังพลิกครับฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนเข้าข้างคุณชัยชนะได้ถูกเขียนไว้เรียบร้อยแล้วบนกางเขน อยู่ในสนามรบต่อไปเพราะการทะลุทะลวงการเบรกทรูของคุณ ไม่ใช่กำลังจะมาแต่มันมาถึงแล้วครับ หลายครั้งเมื่อชีวิต เริ่มหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อปัญหาถาโถมมาไม่หยุด คุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าคุณเดินผิดทางหรือเปล่า คุณอาจจะตั้งคำถามว่าการต่อต้านเหล่านี้เป็นสัญญาณให้หันหลังกลับให้ยอมแพ้หรือให้ยอมจำนนหรือเปล่า แต่นั่นคือการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศัตรูครับ ความจริงคือการที่คุณกำลังเผชิญแรงกดดัน อย่างหนักเป็นหลักฐานชัดเจนว่าคุณกำลังมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง ศัตรูเนี่ยจะไม่เสียเวลาโจมตีสิ่งที่ไม่เป็นภัยต่อมันครับ มันจะไม่ต่อต้านสิ่งที่นิ่งเฉยหรือไม่มีความหมาย แต่มันจะจ้องทำลายสิ่งที่มีเป้าหมายสิ่งที่มีศักยภาพสิ่งที่ถูกกำหนดให้มีผลกระทบต่อแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าคุณกำลังเผชิญแรงต่อต้านอย่างหนัก นั่นเพราะคุณอยู่บน ขอบของสิ่งที่ทรงพลังสิ่งที่พระเจ้านั้นกำลังที่จะอวยพรคุณ ลองมองประวัติศาสตร์ทุกคนที่ประสบความสำเร็จกันนะครับ ทุกผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลงต่างเดินผ่านฤดูของความยากลำบากกันทั้งนั้น ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ชัยชนะ ก่อนที่ความยิ่งใหญ่จะถูกเผย มันจะถูกทดสอบครับก่อนที่ความสำเร็จจะปรากฏมันจะถูกต่อต้านอย่างมาก กระบวนการนี้ไม่ง่าย แต่มันจำเป็นที่จะต้องมี ถ้าคุณไม่ใช่ภัยคุกคาม จะไม่มีการ ยับยั้งคุณครับ ถ้าความฝันของคุณไม่มีความหมาย จะไม่มีความพยายามที่จะหยุดคุณครับ การที่คุณเผชิญพายุ อุปสรรคหรือความท้าทายอย่างหนัก คือสัญญาณว่าสิ่งที่อยู่ในตัวคุณนั้นมีศักยภาพมาก พระเจ้าจะใช้คุณเพื่อขยายแผ่นดินของพระองค์อย่างมากมาย คุณต้องเข้าใจว่าแรงต่อต้านคือการยืนยันว่าคุณกำลังก้าวหน้า ทันทีที่คุณตัดสินใจจะลุกขึ้น จะเปลี่ยนแปลง จะยกระดับความคิดหรือไล่ตามสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า แรงต่อต้านก็ปรากฏขึ้นทันทีครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาคุณสบาย พยายามคุณอยู่ใน comfort zone ไม่ต้องพยายามเติบโต ทุกอย่างดูสงบสุข แต่ทันทีที่คุณตัดสินใจจะ ก้าวขึ้น จะทำอะไรที่แตกต่าง จะเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ปัญหาก็เริ่ม ถาโถมเข้ามา เพราะศัตรูจะไม่รบกวนคนที่ไม่เป็นภัยต่อแผนของมัน มันจับจ้องคนที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าต่างหาก ความก้าวหน้าของคุณคือเหตุผลที่ศัตรู โจมตีคุณครับ ประตูที่คุณพยายามเปิดความสำเร็จที่คุณกำลังทำคนที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคนใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นภัยต่อต้านศัตรู ทั้งหมดครับ ดังนั้นเมื่อมีการต่อสู้หนักขึ้น เมื่อรู้สึกถึงภาระที่หนักขึ้น อย่ามองว่าเป็นสัญญาณ ที่จะทำให้คุณต้องหยุดทำต่อไปนะครับ แต่ให้มองว่ามันคือเครื่องยืนยันว่า คุณมาถูกทาง คุณกำลังจะทะลุทะลวงครับ แรงกดดันไม่ใช่เพื่อทำลายคุณ แต่มันมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าของคุณต่างหาก ศัตรูสู้หนักที่สุดเมื่อรู้ว่าตัวเองมันกำลังจะแพ้ ลองนึกถึงฝ่ายตรงข้ามในสนามรบนะครับ เมื่อพวกเขารู้ ว่ากำลังจะพ่ายแพ้ พวกเขาจะ ใส่ อาวุธทุกอย่างแบบไม่คิดเลยครับ โจมตีอย่างบ้าคลั่ง เต็มไปด้วยความกลัว เมื่อศัตรูเห็นว่าคุณกำลังจะชนะ มันจะเร่งมือส่งความท้อแท้ ส่ง ปัญหาต่างๆ ใส่เข้ามาในชีวิตคุณครับ หวังว่าคุณจะยอมแพ้ก่อนที่คุณจะมาถึงเส้นชัยหรือ breakthrough แต่นั่นคือช่วงเวลาที่คุณยิ่งจะต้องหยัดยืน ยิ่งจะต้องมีความเชื่อ ยิ่งจะต้องเดินต่อไป ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณยอมแพ้นะครับ ผมพูดเพื่อให้คุณเดินต่อไป เพื่อให้คุณหยัดยืน เพื่อให้คุณไม่ยอมแพ้ และเพื่อให้คุณนั้นสู้อยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณต่อไป หลายคนยอมแพ้ตอนที่พวกเขาใกล้ถึงเส้นชัย อีกไม่เท่าไหร่กลับยอมแพ้ พวกเขาทนความยากลำบากฝ่าความเจ็บปวด แต่พอถึงจุดสูงสุดของความกดดัน พวกเขากลับหยุดเลิกเดินต่อ พวกเขาไม่รู้เลยว่าการผลักดัน การ ที่ ความยากลำบากครั้งสุดท้ายนั้น มันคือเส้นชัยของเขา มันคือจุดที่เขานั้นกำลังจะทะลุทะลวง แน่นอนมันจะมืดที่สุดเสมอก่อนที่ท้องฟ้าจะสว่าง แน่นอนมันจะหนักที่สุดเสมอก่อนที่ความสำเร็จจะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณยอมแพ้ แต่ตอนนี้ คุณจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคุณอย่างยิ่งใหญ่ ความอดทนของคุณต่างหาก ที่จะเป็นตัวตัดสินชัยชนะ ลองมองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ดูครับ ไม่มีใครเลยที่สร้างผลกระทบถาวร ที่มีชีวิตเดินทางได้อย่างง่ายๆ พวกเขาทุกคนเผชิญบททดสอบที่ทดสอบความอดทนของพวกเขาทั้งนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลว มีแค่เพียงอย่างเดียวครับ ก็คือความพากเพียร ความคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้ทุกอย่างจะถูกขัดขวาง คนที่ ไม่ยอมต่อความเจ็บปวด และไม่ยอมต่อความเหนื่อยล้า แต่ยังคงเดินหน้าต่อ คือคนที่จะ break through คือคนที่จะเข้าสู่ชัยชนะและการทะลุทะลวงครับ คุณมีพลังอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าภาระจะหนักเพียงใด คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ครับ คุณถูกสร้างมาให้มีความสามารถมากกว่าที่คุณคิดในการอดทนต่อความยากลำบาก ในการรับมือต่อภาระที่หนัก ทุกครั้งที่คุณข้ามผ่านอุปสรรค คุณจะแข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณไม่ยอมแพ้ คุณจะเข้าใกล้พระสัญญาของคุณอีกก้าวหนึ่ง ปัญหาไม่ได้มีมาเพื่อหยุดคุณครับ มันมีมาเพื่อเตรียมคุณให้เข้มแข็งมากขึ้น ชัยชนะไม่ใช่ของคนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ แต่เป็นของคนที่ ตั้งใจที่จะสู้ต่อไป ตั้งใจที่จะเดินหน้าไม่ว่า ทางมันจะยากเพียงใด คุณต้องเตือนตัวเองทุกๆวันว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังครับ อนาคตที่คุณกำลังสร้างคุ้มค่า ต่อการที่คุณจะทุ่มเท และเสียสละลงไป ศัตรูมันรู้และนั่นแหละทำไมมันถึง เบรกคุณอย่างหนักหน่วง แต่มันชนะคุณไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ กุญแจของความสำเร็จมีข้อเดียวคือ อย่ายอมแพ้ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนใกล้จะพังเพียงใด จงเดินต่อไปครับ คุณใกล้เส้นชัยกว่าที่คุณคิดแล้วครับ คุณ อยู่ใกล้เส้นทะลุทะลวงอย่างมากกว่าที่คุณคิดครับศัตรูจะไม่สู้หนักขนาดนี้ ถ้ามันไม่เห็นสิ่งที่คุณ กำลังจะเข้าไป รับพระสัญญา มันเห็นว่าประตูที่คุณเคาะนั้น ใกล้มากๆแล้วจะเปิดออก มันเห็นว่าสิ่งที่คุณปลูกนั้น คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลของมัน มันเห็นว่าความพยายามของคุณกำลังจะได้รับรางวัลอย่างยิ่งใหญ่ และนั่นแหละศัตรูมันจึง ดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะหยุดยั้งคุณให้ได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ศัตรูนั้นพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วบนกางเขน แรงต้านที่คุณรู้สึก ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณของชัยชนะที่ใกล้เข้ามาแล้วครับ พายุนั้นแค่ชั่วคราว แต่ความสำเร็จที่จะตามมาคือสิ่งที่ถาวร อยู่ในสนามรบต่อไปครับ เดินต่อไปครับ เชื่อต่อไปครับ คุณกำลังจะชนะแล้ว เมื่อคุณเคลื่อนไปข้างหน้า เมื่อคุณก้าวต่อไป เมื่อคุณอยู่ในเส้นทางแห่งพระสัญญา ศัตรูจะหยุดยั้งคุณครับ หลายคนนั้นยอมแพ้เร็วเกินไป เพราะพวกเขาคิดว่าความก้าวหน้าควรจะง่าย พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเดินทางถูกทุกอย่างควรจะราบรื่นถ้าเขาเดินทางถูก แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่การทะลุทะลวงนั้นเกิดขึ้นครับ ความก้าวหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับแรงกดดันเสมอ การเติบโตมาพร้อมกับความยากลำบากทุกครั้ง เพชรจะต้องถูกสร้างภายใต้แรงกดดันมหาศาล ทองจะต้องถูกหลอมในไฟที่แผดเผา ความแข็งแกร่งจะถูกสร้างผ่านแรงต้าน ยิ่งคุณเผชิญแรงกดดันมากเท่าไหร่ คุณยิ่งใกล้ถึงจุดหมายเส้นชัยเท่านั้น ลองคิดดูครับ ถ้าความสำเร็จมันง่าย ทุกคนคงสำเร็จไปหมดแล้ว ถ้าการไล่ตามความฝันไม่ต้องใช้ความพยายาม ทุกคนคงใช้ชีวิตในจุดหมายได้ทั้งหมด แต่ความจริงก็คือเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่นั้นไม่ง่ายเลย เส้นทางสู่ความสำเร็จต้องใช้ความพยายาม เต็มไปด้วยบททดสอบ บททดสอบที่คุณจะต้องสามารถที่จะ ผ่านไปได้ในทุกๆคำถาม คนที่ฝ่าฟัน คนที่ไม่ยอมแพ้ คือคนที่จะไปถึงเส้นชัย ศัตรูอยากให้คุณเชื่อว่า แรงต้านคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะล้มเหลว มันไม่อยากให้คุณคิดว่า เพราะมันยากคุณจึงควรจะเลิก แต่ความจริงคือทันทีที่คุณก้าวไปถูกทางศัตรูจะตื่นตระหนก มันรู้ว่าถ้าคุณยังเดินต่อ คุณยังเชื่อต่อ ถ้าคุณยังผลักดัน คุณจะทะลุผ่านไปถึงเส้นชัยได้ และนั่นคือสิ่งที่มันกลัวที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทำไมพอคุณใกล้ถึงเส้นชัยชนะ แรงกดดันจึงทวีคูณ อุปสรรคจึงถาโถมเข้ามา ปัญหาจึงดูเหมือนมาอย่างไม่หยุด แต่นี่ไม่ใช่เวลาถอดใจหรือเวลาท้อถอยครับ นี่คือเวลาที่คุณต้องเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง เพราะความจริงก็คือแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น หมายความว่าคุณกำลังอยู่บนทางสู่เส้นชัย และชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว การทะลุทะลวงการ break through อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว จงเดินต่อไปอย่ายอมแพ้ครับ